ตรงวัดเนี่ยตรงนี้
ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูค่ะ เราพามาดูวัด พระครูภาวนาจิตสุนทรเจ้าวาดวัด อ๋อ ผู้มาสร้างแล้วเนี่ย อุ้ยระวังตก แจมนี่เขาชี้มา ห้องสุขาค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์วัดสระแก้ว เราลงไปข้างล่างไหม <laughs> นี่ไง เราไปทางนี้ สุขาเขาชี้มาทางนี้
จะหลงทาง
เราจะลงทาง <laughs> อุ้ยมีเรือใหญ่ด้วยแจม แจมไปยืนตรงนั้นเร็วค่ะเรือ <laughs> เอา
เดี๋ยวค่อย
อ๋อ นี่ไงเขาเอาเรือไปแข่ง
เดี๋ยวค่อยพูดปวดมาจนเจ็บท้อง
โอ้โห ดูเขา อ๋อ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์วัดสระแก้ว ที่แจมเห็นนี่ไหม
เรานั้น
อืม ไหน
ก็เขาเขียน
เขาชี้มาทางนี้เหรอ ที่เขาจ่ายเงินน่ะ
นี่
ฮะ อ๋ออ๋อ
นี่
เราอยากไปห้องน้ำของหลวงพ่อ ไกลนะ นู่น ไกลลงมาข้างล่าง
มันไม่มีหรอก
นี่เราไปห้องน้ำของอันนั้น เรือสวย เราจะไปตลาด ตรงนี้
แม่
ใช่ แล้วก็เสียเงินเอา อันนี้เรา เราจะไปดู น้ำนี้ที่แก่งสะพือค่ะ
มันคง
ค่ะ
ไม่มีห้องน้ำ
ไหน
ไม่มีเลย
มีห้องน้ำเสียเงินไง เนี่ยพี่จูนมาเลยนะ <laughs>
ไหนล่ะ
นี่น้ำดูน้ำ
ห้องน้ำไหนไหนอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆค่ะมาดูน้ำ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ คนชี้มาทางนี้แล้วเจ๊ง
มานั่งกินข้าวบ่ครับ
คะ
ข้างหน้าพี่อยู่ข้างนอกครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปนั่งกินข้าวบ่ครับ
เดี๋ยวถามผู้คนคนมานะผู้คนหลายคนอยู่ค่ะพอดีหลงทางมาทางนี้
ไม่ได้หลงทางหรอก
พูนครับอยู่แถวเขาขายเสือปีกแตกนี่ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะไป
ยางเลยมอเตอร์ไซค์
อุ้ยแจมแล้วมาดูทางนี้อู้น้ำ ขอบคุณค่ะ อุ้ยแจมน้ำสวยมากเลยพี่แต้มมาไง แจมหันไปยืนตรงนี้
ไม่ไหวแล้ว
เออไม่เป็นไร อู้นี่เขามานั่งเล่นน้ำตรงนี้ หันเอา จริง สวยสวยจริง ข้าง <laughs> ข้าง โอ้สวยมากเลยจ้า แล้วพี่จูนก็มาซื้อตรงนี้อ่ะ เราออกมาได้ ได้แบบ
น้ำเปล่าน้ำโค้กน้ำแข็งใส
อะไร
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเข้าน้ำอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ทางไหนนะ ห้องน้ำอ่ะ
บอกว่าไปอยู่เรื่อย
เหรอ ห้องน้ำอ้าวค่ะเอาห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะเอามีนกขายนกด้วยแจม เอาไปปล่อย <laughs> เฮ้ยมีน้องหมาด้วย
หมาน่ารัก
อืม จะซื้อขนมเหรอ
เฮ้ย
อืมเราแบบ
พันชิบะ
เดินแบบ เยอะมาก เราเดินเยอะมาก
บอกว่าไปทางนี้
<laughs> ห้องน้ำไปทางไหนอีกอ่ะนี่ไง กี่บาทคะ ห้าบาทค่ะแจมไปเข้าเร็ว จะไปเข้าเดี๋ยวแม่จ่ายเงิน น่าจะจ่ายตรงนี้แจมไปเข้าเลยค่ะ จ่ายตรงนี้นะคะนี่นะคะ
จ้ะ
ค่ะอ๋ออันนี้ทำอะไรคะ
ทำ ปิดต้นเทียน
อ๋อเออเนาะอุ้ยแจมเราจะต้องมาให้ได้ต้นเทียนเดินเข้าไปเลยค่ะนี่แจมเข้าตรงนี้ค่ะตรงไหน
จ้าไปห้องน้ำ
เออไปเลย <laughs> เดินดีๆ อ๋อแบบว่าถ้าเป็นเทียนแบบนี้จะเป็นเทียนอะไรคะ
ตอนนี้เป็นเทียน
เทียนโบราณ
โบราณ
เทียนโบราณเนาะ
จ้ะ
ค่ะ